เออสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะฮะเบสเอง แล้วก็อยู่กันใน map The Mimic Chapter 1 แล้วก็อยู่กับ รุ่นพี่ของผมนะฮะพี่ตาฮะ โดยที่วันนี้นะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาทำอะไรในเกมผีนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน Garry's Mod ใน Minecraft หรือว่าใน Roblox เราก็ยังจะอยู่กับเกมผีใช่ไหมพี่
เหมือนเราเป็นคนชอบเล่นเกมผีหรือเปล่าฮะเหมือนเราเกิดมาเพื่อเกมผีอ่ะ
นั่นน่ะสิ นั่นดิ เราจะรออะไรอ่ะพี่ไปกันดิ ใช่พี่ตรงนี้มีประตูกด E มั้ง
นี่คือไฟใช่
This door lock
มันล็อกว่ะ หาทางอื่น
I choose to look another way inside the gym มันบอกว่าประตูล็อกพี่เราควรจะหาทางอื่นที่จะเข้าไปในโรงยิมซึ่งมันเข้าทางไหนได้บ้างวะพี่ผมไม่รู้ พี่อยู่ไหน
ฮะก็เดินดูอยู่ไง
อ๋ อพี่อยู่นั่น
เดินดูอยู่มันมีอะไรมั่ง
ก็ตังไม่มีกูก็ต้องไปออก
เอ้ย
ไหนวะพี่ผมไม่เห็น
ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะ
ไม่เห็นอ่ะพี่กด
เราต้องไปทางอื่นสิ
shift พี่กด shift วิ่งก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ยังไงก็น่าจะยังไม่มีแบบ
เออกดชิปวิ่งได้
สักตัวอะไรออกมาทำการ jump scare ตอนนี้พี่น่าจะยังไม่มี
อื ม
jump scare เอ้ยทางนี้น่าจะเข้าได้
ตรงนี้มันแปลกๆทำไมเขาสร้างแบบแปลกๆตลอดเวลานะ
เข้าไม่ได้อะอันนู้นเหรอ ก็ทางไม่มี เอ้ยผมโอ้
โอ้ เข้าได้ไหม
อ้าว
<laughs> เอาล็อกเหมือนกันเหรอ
ประตูล็อกเหมือนกัน Maybe I shoot the back door เขาบอกว่าให้เราไปทางประตูหลังพี่
ต้อง ประตูหลังนี่ประตูหลัง
ใช่เหรอ
โอ้
อ่า
รู้โรงเรียนเหรอเอานี่ไงใช่ไหม
เปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ย
โอ้โอ้โอ้เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
เฮ้ย <laughs> อะไรวะมันเล่นกูแต่แรกอย่างนี้เลยเหรอไม่เอาดิ
โอ้
โอ้โอ้
เชี่ย
โอ้โอ้
มีรอยเลือดด้วยอ่ะ
ใครเป็นเมนวะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
เชี่ยเขาไม่เล่นน้ำแดงเหรอ
นั่นดิพี่ลงยิมนะเนี่ยไอเสียงอะไรอ่ะ
ถึงเชี่ยแล้ววะ เปิดประตูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้กดอะไรเปิดวะอ๋อกดคลิกกดคลิก
พี่เดินมากับผมหน่อยพี่ผมกลัว
เดิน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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขาบอกว่าให้เราเดินตามรอยเท้าเออเขาบอกว่าเราควรเดินตามรอยเท้านี่ไป เรามาทำอะไรในโรงยิมนี้
แล้วฉันเดินทำเชี่ยโอ้ยเชี่ย
เรามาทำอะไรในโรงยิมนี้
เรามาทำไมกูไม่รู้
เรามาทำไมสำรวจพี่สำรวจก่อนสำรวจในห้องเฮียนี่ก่อนเฮียผม
เรา เรา
กลัวนะเนี่ย
ไอ้เชี่ย แค่เกมเราบอกทำไมกูต้องกลัวด้วยวะเฮ้ยแต่กูกลัวจริงนะ
เฮ้ย กูตกใจกระเป๋าไอ้เฮีย
เฮ้ยเหี้ยอะไร อะไร
เยี่ย
เปิดได้ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยไอสัตว์ดอลลาร์มึงมาทำอะไรที่นี้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
กระเป๋าแม่งโคตรน่ารักเลย
นี่ห้องอะไรห้องน้ำแน่เลยพี่ผมไม่เสี่ยงแน่นอน
อาบน้ำ
มันเปิดได้เอาเปิดไม่ได้ดีใจจังที่มันเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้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 เปิด ไม่ใช่ Home Sweet Home
กระโดดไม่ได้ด้วยนะพี่
กระโดดไม่ได้อีกเกมนี้มันไม่ให้กระโดดเนี่ย
ป้าพี่กลับไปทางเดิม อ๋อเสียงตีนพี่นี่หว่า
ดูเอง
เอาละพี่ เรามาเปิดประตูไปด้วยโอ้
ไม่เราต้อง ทำใจเราต้องทำใจก่อนโดนเว้ยเราต้องทำใจก่อนโดน
เขาบอกว่ายิมนี้มันฉันจำได้ว่าที่นี่มันมีสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำรอยเท้าเปื้อนเลือดโอ้ ฝากเอาไว้ในกายเธอให้เธอรับไออุ่น ชัดเลยพี่ ผมว่าใช่เลย พี่ว่าใช่ป่ะผมว่าใช่นะ
ว่าใช่ ว่าใช่นะ เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ด้วย
เอ้ามันสุดแค่เนี้ย
โอ
เฮ้ยเสียงที่อะไร
้ พี่ดูรอยเท้าดิโอ้ โอ้โห
โอ้เปิดได้ด้วย
ผมไม่อยากไปดิ
เปิดได้ด้วย
โอ้โหเหี้ยตกใจเสียงแมลงวัน
โอ้ยตกใจแมลงวันไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยมีวอลเลนด้วย
มันเกม Valorant ด้วยเฮ้ยพี่ดูแมว
เดี๋ยววอลเลน
นี่คือแมว
ไอ้งู
ปิดประตูตีแมวอ้าวตรงนั้นมีเนื้อเรื่องนี่หว่า
นี่คือแมว อะไรเนี่ยเก็บกระดาษเหรอ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังพี่ ทำไมมันมืดจังวะ
โอ้โหมันเป็นภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นภาษาอังกฤษพี่
มันมีภาษาจีนผสมด้วยอ่ะ
เชอรี่อะไรวะไอสัตว์ทำไมยิ่งเข้าใกล้มันยิ่งมืดวะ Cherry Blossom Room เฮียอะไรเนี่ย ช่างแม่งแล้วกันขี้เกียจอ่านแต่ที่รู้ๆคนเขียนมันชื่อว่าบิด กูเกลียดเสียงเปิดประตูอ่ะพี่ เฮ้ย
มันก็ปกติดีดิ แต่มันจะไม่ปกติตรงที่มันจะมีอะไรไล่นี่แหละ
พี่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องให้หลอด stamina เรามาด้วยวะ พี่ ผม
เราต้องทำใจไว้เลย
ทำไมมันต้องเข้ามาในนี้ด้วยเนี่ยพี่
โอ้
โอโดริเม
มึงเล่นอะไรเนี่ย
อินทาราเมอาดาพาเร
เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยกุญแจ คือได้กุญแจมาแล้ว
ปิดประตูก่อน เก็บพี่กด
ได้ขี้มา
E กด E กด F
ขี้มา
กดคลิกอ๋อเราได้คีย์แล้ว
กดคลิก คลี่มาเนี่ยคลี่ตรงเนี้ย นี่ไงคลี่
ใช่บิดคลี่ไปหมดเลย คนสร้างมันเป็นคนจีนเหรอวะเดี๋ยวมันเป็นภาษานิฮงไว้เฮียกูขอดูใหม่ดิ
อะไร
ไม่มันคือญี่ปุ่นผสมจีนพี่เท่าที่ดูนะกูไม่แน่ใจเหมือนกันแหละกูเป็นคนไทยนะไอสัตว์
อืม อะไร แล้วเราต้องปลดไปทางไหนทางนี้อ่ะ
มันบอกว่าเราเจอกุญแจเราต้องกลับเข้าไปที่ยิมป่ะพี่ เออ
เชียร์ละ
ใช่ไหม
เชียร์ ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่เราต้องกลับไปที่ยิมพี่
โอ้ย กูเมื่อยแล้วกูก็เก่งเก่ง กูทั้งเมื่อยกูทั้งเก่ง
เฮ้ย ไม่พี่ผมกลัว
ผมว่าทางกลับผมมีอะไรนะ
น่าจะไม่มีนะพี่
ขอปิด
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดพี่งั้นผมจะเดินตามพี่แล้วกันนะ
ขอปิดประตู ปิดประตูก่อนปิดประตูตีแมว
เออปิดก่อนปิดก่อนปิดประตูตีแมวพี่
เหี้ยเลย เฮ้ยอันนี้เปล่า
อันนี้เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้ยหวังว่าเดินกลับผมมีอะไรนะ
พี่รู้ไหมอันนั้นอ่านว่าอะไรพี่
เฮ้ย โอ้โห
ลา
อะไรวะนั่นน่ะ
ลาควินต้าอะควาติกพี่
อ๋อน่าจะเป็นลงยิมเปล่า
น่าจะใช่
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังนี้เปล่า
ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อ่าปิดประตูตีแมว เฮ้ย ไปเลยพี่ผมลองเดินตามพี่เพราะว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
โอ้ เหี้ย
ถ้าลง
แล้ว
คำถามคือมึงมาทำไมที่นี่มึงมาทำไม
อืม เฮ้ยตรงนี้มีประตูด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ย
แล้วถ้าไม่ไฟกระพริบอะไม่เอาดิไม่ชอบ เฮ้
แล้วลงยิมทางไหนอ่ะ
ย
นี่เหรอ
เออ
เฮ้ยกูจะมันเฮ้ย อะไรอ่ะ
กระเป๋าพี่กระเป๋ากระเป๋า
อะไร
เฮ้ยพี่ผมกลัวว่ะ
มันเก่งมันเก่งเก่งว่ะ
เรากลับมาถูกทางใช่ไหมแล้วเราก็ต้องออกไปตรงนี้ Objective locate the key near the pool แล้วก็ไปเปิดประตูจิมเหรอไม่รู้ดิ
เฮ้ย เก่งเก่งว่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันเก่งเก่งว่ามันน่ากลัวกว่าเกมอื่นเยอะนะไอเกมนี้เนี่ย
เออทำไมเราเล่น Garry's Mod เรายังรู้สึกเฉยๆแต่พอมันเป็นเกมนี้แล้วมันแบบ หรือว่าเราต้องถือกุญแจแล้วใช้ไปด้วยวะพี่
เหมือนเรา โอ้ยไม่รู้กูตอนนี้กูเก่งมากเลยคือเล่นเกมอื่นไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะ
อยากจบรายการแต่เพียงเท่านี้วะพี่
เก่งกับรายการเหลือเกิน ไม่
ถ้าตรงนี้ไม่ใช่เราอาจจะต้องเดินวนกลับไปแล้วก็ถือกุญแจแล้วก็ใช้ในทุกที่นะ
เจออะไร
ไหน ไหน
เจออะไร ไอ้เหี้ยอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยพี่
เอาแล้วทางไหนอ่ะ
อ่ากลับไปที่เดิมงั้นเหรอ
เหี้ยละเอาเหี้ย ลงยิมนี่ลงบาสเกตบอลเปล่าวะ
เออไม่รู้เหมือนกันพี่ เออ มันก็ไม่มีนะ
ไขกุญแจสิเฮ้ย ประตูไหนวะ ก็มีประตูสักประตูหนึ่ง ตูเอียง
ประตูนั้นเป็นตัวเลือกสุดท้าย
ประตูยี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาประตูนี้เฉย
อะ ทำไมตอนแรกกูมาเปิด
เอาแล้วทีนี้เราจะไม่รู้ <laughs> ทีนี้เราจะไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วนะ กูก็โอ้ดูดอกไม้นั่นอ้าว
พี่ต้า ผมมีอะไรจะบอกพี่อย่างหนึ่งนะพี่
อะ อะไรวะอะไรขึ้น
พี่ฟังผมนะ
อ่ะ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วขี้เกียจเล่นแล้วเหี้ยกลัวไปแล้วไป